โอกาส เดี๋ยวพูดอะไรสักนิดหนึ่ง งานของพวกเราก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดี นะ ก็ต้องขอขอบคุณครูบาอาจารย์ขอบคุณขอบใจ แม่ชีแม่ขาวตถาญาติโยมที่มาร่วม ช่วยกัน แต่งานยังไม่เสร็จนะ ฉันข้าวเสร็จในช่วงดาหน้ากันเจ็บขยะ แม่ชีแม่ขาวกับพระนี่แหละได้ถุงดำคนละอันแล้วก็เจ็บจนไปถึงหน้าวัดมันเต็มไปหมดนะพวกเรานะ เขาทำให้เราได้บุญไม่ต้องไปอะไรมากหรอก นะ พอช่วงงานมันก็ได้ธรรมะบทหนึ่งขึ้นมานะ การทำงานของพวกเรามันก็เหมือนกับ ร่างกายของพวกเรานี่นะ ร่างกายของพวกเราเนี่ยมันก็เจ็บเป็นเจ็บป่วยเป็นบางครั้งบางคราวใช่ไหม แต่มันก็หาย งานการของเราอันนั้นเจ็บการเจ็บป่วยเนี่ยมันร่างกายมันไม่ได้กำหนดนะไม่ได้รู้ล่วงหน้าว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่ นะแต่ว่า ขณะที่มันเจ็บพวกเราก็มืดมิดหมดช่องมองไม่เห็นมันเหมือนกันใช่ไหม มัน เหมือนมืดมิดนะว่างั้นเถอะมันทุกข์คิดอะไรไม่ออกก็อยากจะหายอย่างเดียวนั่นแหละแต่มันก็หายนะ พอหายแล้วใครอยากจะนึกถึงบ้างไหมไม่มีใครอยากจะนึกถึงไม่อยากจะนึกถึงอารมณ์นั่นหรอก นะถ้างานการของพวกเราก็เหมือนกันนะ เหมือนกับเราเป็นไข้นะเวลาเราเจองานนะบางคนก็ น่าเห็นใจนะต้องปะทะกับใครต่อใครมากมาย แต่ว่ามันก็เหมือนกับเป็นไข้นั่นแหละมันหายว่างั้นเถอะมันผ่านไปแล้ว นะ แล้วทำงานทำการไม่มีปัญหาไม่มีอย่างอาจารย์เนี่ยอย่างอาตมาเนี่ย นะ สบายนะสบาย แต่มันไม่ตลอดนะ เมื่อวานนี้หนักเมื่อวานนี้ใช่ไหมล่ะเพราะว่า ต้องรับแขกครูบาอาจารย์มากราบลาญาติโยมมากราบลา แล้วเราก็เป็นภูมิแพ้ด้วยทีเนี้ยโอ้ยมาทีละ10 20อย่างนี้นะ มา คณะนี้คณะนี้คณะนี้ แม่ไหมเราก็คิดว่าเราไม่ได้ทำงานเหมือนเพื่อนแต่ว่าอ๋อมันก็ทำงาน ไม่เหมือนกันไงพวกเรา มันก็ต้องมีงานมีต้องทำอยู่แล้วคนเรานั่นนะ ช่วงงานหลวงปู่นะครูบาอาจารย์ บางองค์บางท่านท่านก็ไม่ได้ทำเลยนะท่านจะไม่ทำท่านสบายนะ ตอนเวลางานแต่พองานศพหลวงปู่ท่าน รับภาระหน้าที่หนักที่สุดเลย ก็มีอย่างนี้นะ อาตมาก็เหมือนกันตอนช่วงงานหลวงปู่นี่เอ้ยสบายเขาไม่จัดแผนกให้นะ พอเอ่ยชื่อท่านบุญทวีฮึท่านบุญทวีท่านก็อยู่กับหลวงปู่เขาว่าอย่างนี้นะ ไม่ต้องจัดใส่หรอกงี้นะจัดก็จัดแผนกที่อยู่ในมณฑป สบาย แต่พองานหลวงปู่งานพระราชทานเพลิงศพก็หนักนะพวกเรานะ โอ้อาจารย์เนี่ยหนักหนัก เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีช่วงหนึ่งสมัยพุทธกาลก็คือพระมหา กัสสปะ ดูท่านไม่มีบทบาทอะไรเลยนะ ดูท่านไม่มีบทบาทอะไรมากมายท่านก็เป็นผู้ที่อยู่ในป่าว่างั้นเถอะเป็นผู้ทรงผ้า บังสุกุลเป็นวัดแล้วก็อยู่ป่าด้วย แต่เหมือนกับไม่ได้พระรับภาระเหมือนกับว่าไม่มีชื่อเสียงอะไรแต่พอพระองค์ทรงปรินิพพานทีเนี้ย พระมหากัจจายะพระมหากัสสปะนี่แหละเป็นผู้รับภาระในเรื่องการเป็นประธานในการทำสังคายนาอย่างนี้นะพวกเราดิ นี่คือชีวิตนี่คือธรรมะนะ นี่คือธรรมะว่ามันก็มีบางครั้งที่สบายบางครั้งที่ต้องรับภาระบ้างแต่ที่ผ่านมามันก็ต้องผ่านไปอยู่ดีอย่างนี้นะให้พวกเราคิดว่าพวกเราป่วยนะ บางทีมันก็อาจจะมีบ้าง ไม่สบายใจกระทบกระทั่งบ้างแต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้ว นะและอย่าไม่ต้องนึกถึงแล้วอย่าไปจำ เหมือนกับเจ็บไข้เนี่ยนะ มันไม่มีก็บอกแล้วงานมันไม่มีเลย นะหลวงปู่ท่านหนักมากๆเลยนะช่วง เวลางานท่านนี่นะ ขนาดอาตมาเป็นพระหนุ่มแท้ๆยังเวียนหัวไหม เวียนหัวกับอะไรเวียนหัวกับกลิ่นคนเนี่ยนะ กลิ่นคน หญิงคนนายอีกอย่างหนึ่งกลิ่นชาวบ้านชาวช่องอีกอย่างหนึ่งกลิ่นสาวๆกลิ่นนมกลิ่นเด็กอีกอย่างหนึ่ง อาตมายังนึกโอ้หลวงปู่รับได้มาอย่างไงมาเป็นสิบสิบปีน่ะนะแต่เราแค่รับแขกกับท่านเป็นปีสองปีเองนะ เวียนหัวนะพวกเรา เห็นไหมเหมือนขั้นสบายแต่ไม่สบายท่านบอกว่าเป็นกรรมของท่านว่างั้น ไม่น้อยนะกรรมไม่ดีนะกรรมดีของท่านที่ท่านทำมาน่ะมันถึงเป็นอย่างนี้คนถึงเข้ามากราบมาไหว้ท่านว่างั้นความหมายนะอาตมาแปลเองนะท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของผม กรรมคือหมายถึงกรรมดีไงถ้าท่านไม่ทำดีจะมีคนไปกราบไหว้เข้ากราบไหว้เข้าออกเข้าออกไหมล่ะ ก็ไม่มี และช่วงที่ท่านรับแขก มากที่สุดคือไม่มีเวลาก็คืออยู่กับตอนอาจารย์อยู่กับท่าน ทำไม อาจารย์เอาหลวงปู่เป็นหลักไง เสียงเจ้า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 ขอโอกาสข้าปู่ โยมเข้ามาจากที่นั่นที่นี่ โยมหลวงปู่จะรับแขกไหม โอ้ยเขามาตั้งไกลท่านเลยท่านจะไม่เห็นใจเขาหรือว่างั้น หลวงปู่อนุญาตแล้วมาก็เปิดประตูให้เข้าไปใช่ไหมแต่ถ้าองค์อื่นเขาไม่ เขาไม่ เขาไม่ได้ถามหลวงปู่ไงแต่อาจารย์ถามหลวงปู่ บางที 2 ทุ่มนะพวกเรานะ เขากราบพระปู่เขาบอกว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้เขาอยากจะมากราบหลวงปู่ ปู่จะรับไหมอ้าวก็รับสิอย่างนี้นะ อย่างนี้นะพวกเรานะคือทั้งที่ประพฤติปฏิบัติดีท่านก็ยังมีกรรมในการที่จะมาต้องรับแขก เยอะมากว่างั้นเถอะ อันนี้นะฝากไว้นะพวกเรานะทำงานทำการอะไรก็ให้นึกถึงตรงนี้แหละว่าเราเหมือนกับคนเจ็บไข้ มันเจ็บป่วยมันก็หายเหมือนกัน งานการช่วงที่มันทำมันก็เหนื่อยธรรมดาแต่บางหมู่บางคนเขาก็หนักใจเหมือนกันวันนะเรื่องการกับ ประสานงานกับผู้กับคนนี่โว้ย เขาเก่งกว่าอาจารย์เราว่างั้นเถอะใจเขาเก่งกว่าอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ได้ เลยแล้วถ้าไม่ได้ทำด้วยเพราะอะไรเพราะมันก็ต้องเป็นกรรมแยกออกมาให้เองว่างั้นเถอะ นะอันนี้ก็ฝากไว้ว่ามันเป็นธรรมะอย่างหนึ่งนะ มันทำงานมันก็ เราไม่เจ็บไม่ไข้ก็เหมือนไม่มีงาน นะ เราไม่เจ็บไม่ไข้ก็เหมือนตอนช่วงไม่มีงานแต่ว่าเราเจ็บไข้ก็ตอนมีงาน มันก็จะมีบ้างที่ไม่สบายใช่ไหมไม่สบายกายไม่สบายใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ผ่านไปเหมือนเดิมทุกอย่างแล้วก็อย่าไปจดอย่าไปจำ เหมือนกับการเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะอย่าไปเจ็บไปจำ เห็นเพื่อนบ่นเห็นเพื่อนอะไรมันก็ปิ้งขึ้นมาธรรมะบทที่ขึ้นมา ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา นะอาจารย์ก็คิดว่าอาจารย์สบายแล้วไม่มีอะไรไม่ใช่ ก็เหมือนกับเราจะไปหาครูบาอาจารย์เราก็อยากจะกราบครูบาอาจารย์กราบลาใช่ไหม แต่อาตมาถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่อายุมากๆอาจารย์นั้นไม่ไปลาเลยนะทำไมเพราะรู้สงสารท่าน อันนี้เราก็ยังพอไหวต้องขอบใจนะขอบใจทุกผู้ทุกคนนั่นแหละเป็นธรรมดา สิ่งใดพ้นก็ให้ผ่านตามกาลเถิด อย่าให้เกิดตามมาล้าสมัย เรื่องอื่นๆที่ดีมีถมไปอย่าใส่ใจไปคิดอนิจจา มาเริ่มต้นกันใหม่ในวันนี้เดี๋ยวนี้ ทำชีวีมีสุขสุดล้ำค่าอย่ามัวหมองครองจิตติดอุรา จงนำพาด้วยธรรมนำสุขเอ่ย